ควายทุกตัวที่ผมเลี้ยงนะครับนอกจากมูลค่าทางราคาแล้วมีมูลค่าทางจิตใจที่ไม่สามารถจะเปรียบได้อาหารหลักของเขาก็คือหญ้าซึ่งเป็นหญ้าธรรมชาติแล้วก็มีหญ้าที่ปลูกเองนะครับที่มีโปรตีนสูงสำหรับควายปลูกเองตัดเองนักเลงพอเมื่อก่อนนะครับใช้แบบว่าเครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันทั้งหนักทั้งเมื่อยทั้งเสียงดังตอนนี้ได้เครื่องตัดหญ้าไร้สายตัวนี้เลยครับรุ่น OCBC 512 ของ Osuka ครับใช้งานง่ายควบคุมสะดวกเพราะว่ามีมือจับแบบแฮนด์จักรยานและไม่ต้องสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเติมน้ำมันลดปัญหาเรื่องจุกจิกพวกปัญหาเรื่องหัวเทียนคาบูหรือว่าน้ำมันเครื่องจะตัดหญ้าทั้งฟาร์มก็สบายครับไม่เมื่อยไม่ปวดบ่าเวลาใช้งานเพราะว่าน้ำหนักเบาเครื่องไม่สั่นเพราะว่ามอเตอร์เขาอยู่ด้านหน้าและก็ยังมีที่ครอบมอเตอร์แบบกันน้ำไม่ต้องห่วงเรื่องตัดหญ้าเวลาเปียกหรือฝนตกใบมีดพลาสติกคู่เบาคมปรับความเร็วได้2ระดับแล้วแต่ความใช้งานความแรงเปรียบเทียบกับเครื่องน้ำมันแต่ยังสามารถใช้ใบมีดวงเดือนได้อีกด้วย นี่แหละครับเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ควรมีติดฟาร์มกันไว้นะครับคุณภาพสุดยอดและที่สำคัญเป็นแบรนด์ของคนไทยเข้าถึงง่ายแต่คุณภาพระดับสากลครับปกติราคา 9,000 กว่าบาทแต่ณวันนี้ราคาเหลือเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าราคานี้เราไม่ต้องเติมน้ำมันอีกต่อไปการดูแลรักษาง่ายครับเขารับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มท่านใดสนใจครับกดตะกร้าด้านล่างหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับ